สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะฮะ ตอนนี้ก็มาทำภารกิจหลังบ้านนะฮะ เป็นวันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเหลือแค่นี้นะครับทุกคน เหลือกระมังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่ ทำมาตั้งแต่โอ้วันไหนอะ ประมาณสามวันแล้วเนาะ วันนี้วันที่สี่นะ ทำมาสามวันละ <laughs> ก็เก็บเมล็ด หญ้าออกจากข้าวนะครับทุกคน คัดแยกคัดแยกแผนก คิว ซี ครับ แผนก คิว ซี หลังบ้าน ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาแบบไลฟ์ ไลฟ์นิดนึง ไม่ได้ไลฟ์มา น่าจะสามวันแล้วเนาะทุกคนเนาะ ผมไม่ได้ไลฟ์มาประมาณสามวันละ ก็ ตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลก็ ไม่ได้ไลฟ์ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้คลิปนี้ทันก็ขอให้เล็งๆขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ มีโชคมีลาภกันนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ ใครเข้ามาทันนะเดี๋ยวจะไลฟ์แค่ เอากี่นาทีดี เอาสิบเจ็ดนาทีนะ เอาแค่สิบเจ็ดนาทีพอ ใครเข้ามาทันนะฮะ ขอให้มีโชคมีลาภกันนะฮะ เดี๋ยวระหว่างไลฟ์สดนะไปด้วยเดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวจะสวด บทนี้ให้ฟัง พอดีได้บทคาถามาเมื่อคืนนะครับ จากการดูช่องพี่ติ๊กนะฮะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธ นาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิสาธุสาธุเป็นบทสวดที่เป็นส่วนหนึ่งของ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่ออิติปิโสเรือนเตี้ยนะเป็นคาถาที่ เชื่อว่ามีพุทธานุภาพในการป้องกันพยันตรายนะครับต่างๆและเสริมสิริมงคลโดยมีความหมายว่าขออัญเชิญ คุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วนะครับ จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเถิดคาถานี้เป็นที่นิยมสวดเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลและก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ ก็เป็นคาถาที่เพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้ ก็วันนี้ก็สวดเป็น เป็นวันที่สอง เมื่อคืนนี้ลองสวดแล้วบทหนึ่ง ลองสวดแล้วรอบหนึ่ง ต่อไปผมก็จะเพิ่มบทสวดบทนี้เข้าไปใน คาถาที่สวดทุกวันนะฮะ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นะอิติปิโสเรือนเตี้ย ก็ ใครที่อยากจะเอาบทสวดนี้นะครับไปใช้นะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าอยู่บ้านหรือว่าทำธุรกิจหน้าที่การงานใดก็จะได้แบบว่า เสริม เสริมความ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับเนาะมันก็เป็นคาถาบทสั้นๆเองนะครับ ก็ลองหาดูนะครับลองหาดูใน Google นะ เมื่อวานนั่งเก็บเม็ดหญ้าทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ เมื่อวานก็นั่งอยู่นี่แหละครับทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลยครับผมก็นั่ง เล่นมือถือเขี่ยไปเขี่ยมาผมก็ เออทำคลิปเอาดีกว่าเพราะว่าเกรงใจ เอฟ ซี แบบถ้าจะไลฟ์ก็ แต่ว่าวันนี้ก็มาแบบไลฟ์บ้างนิดนึง นะฮะ ก็มีเพื่อนอยู่หลังบ้านนะฮะก็มี หมีนะครับมีไข่นุ้ยไข่ตุ๋นนะครับ ก็จะแวะเวียนมาหาแอดอดิศรนะฮะ สวัสดีพี่เล็กด้วยครับขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับ เก็บเมล็ดหญ้าออกจากข้าวเป็นวันวันสุดท้ายพี่จะเสร็จละ เก็บมา สามสี่ วันละ เหลือแค่นี้พี่เล็กเหลือแค่ถาดนี้แหละ ข้าวสองกระสอบ ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับ ขอบคุณแอดบีมด้วยที่ชมคลิปย้อนหลังให้นะครับก็ไม่ได้มาแบบไลฟ์สดก็เลยมาเป็นคลิปนี่แหละเพราะว่าหลายคนก็ทำงานก็เกรงใจก็เลยเออ ทำเป็นคลิปเอาแล้วก็พี่ๆดูตอนไหนก็ได้นะครับ พี่ๆน้องๆเข้ามาชมให้ดูตอนไหนก็ได้ ขอบคุณย่านกด้วยนะครับย่านกปู่คมนะครับ ที่มาชมคลิปให้นะครับ ขอบคุณย่านกปู่คมด้วย แล้วก็ขอบคุณย่าหน่อยปู่สามด้วยนะครับ ก็มาครบเลยนะฮะมาให้กำลังใจแอดอดิศรนะฮะเวลาทำคลิปมันก็สะดวกแบบนี้แหละ ใครว่างตอนไหนก็ดูดูให้กันนะครับพูดง่ายๆผมก็ไปดูให้ย่าหน่อยนะครับย่าหน่อยก็มาดูให้ผม ผมไปดู ให้ย่านกย่านกก็มาดูคลิปให้ผมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับย่าทิพย์ด้วยนะครับที่ ออกรถ ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ เลขทะเบียนอะไรนะ สอง สองหนึ่งเจ็ด อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับขออภัยเสียงดังนะครับ สองหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ อันนี้มันเห่าเอาใจผมพี่เล็ก มันไม่มีอะไรมันก็เห่าคือมันมันมันเห็นผมอยู่หลังบ้าน ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยเสียงหมาเห่า คือมันเห่าไร้สาระแบบว่า ไม่มีอะไรก็เห่าคือมันรู้ว่าผมอยู่หลังบ้านมันก็จะมาอยู่หลังบ้านด้วยนะครับแต่ถ้าผมไปอยู่หน้าบ้านมันก็จะไปอยู่หน้าบ้านด้วยนะครับคืออยากจะแสดงว่า อันกินกินไม่เสียข้าวสุกในการเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับ คือทุกคนคือ ใครเลี้ยงหมาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับมันอยากเอาใจเจ้านาย มันอยากประจบ มันก็จะนี่แหละมันก็จะทำอะไรของมัน บางทีมันไม่มีอะไรมันก็เห่าเฉยๆนี่พี่เล็ก เออบางทีมันไม่ได้มีอะไรเลยมันก็เห่าเฉยๆนี่เห่าแบบเห่าแบบโชว์เฉยๆนี่นะ เออ มันมันคุยกับเพื่อน <laughs> มันไม่คุยกับเพื่อนหรอกมันอยากจะมันอยากจะแสดง มันอยากจะแสดงว่าเออมันทำหน้าที่นะ อืม ช่วงนี้เพื่อนเหมือนแบบ อยากจะเอาใจเจ้านายแบบว่า ไข่นุ้ยกับไข่ตุนนี่คือเหมือนแบบเป็นลูกรักของผมอะไรประมาณนี้แล้วเพื่อนเหมือนเหมือนแบบว่า น้อยใจ ประมาณน้อยใจว่าพ่อเหมือนพ่อไม่รักอะไรประมาณนี้ครับเหมือนพ่อไม่รัก ก็เลยแบบเมียกับลูกทำอะไรก็จะทำเหมือนนะครับจะทำตามนะครับ จากที่แบบว่าอันไม่เคยกระดอกกระโดดก็กระโดดอะครับพี่เล็กมันมันจะเลียนแบบลูกมัน เลียนแบบไอ้เจ้าไข่ตุนไข่ตุนพาทำอะไรมันก็จะทำเลียนแบบลูกมัน มันกลัวแบบ มันกลัวเหมือนโดนแย่งความรักอะครับ อันนี้อันนี้อธิบายง่ายๆก็คือกลัว กลัวลูกกับเมียแย่งแย่งแย่งความรักแล้วพ่อไม่รักตัวเองอะไรประมาณเนี้ย อืมแต่ที่เลี้ยงหมามาก็มีไอ้จนมีเจ้าตัวนี้แหละมันมัน มันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมัน มันกลัวแบบว่าไม่รักมัน <laughs> แต่ก็ดีครับมันเห่านะดีแล้วเพราะเราเลี้ยงหมานะครับเราเลี้ยงหมาก็เราต้องการให้เขาเฝ้าบ้าน นะครับเป็นเพื่อนก็ส่วนหนึ่งนะครับ สุนัขเป็นสัตว์ ที่อยู่กับมนุษย์แล้วก็รู้บุญคุณคนที่สุดแล้วนะครับคนบางคนเนี่ย เราเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขายังไม่รู้จักบุญคุณเราเลยนะครับ สุนัขนี่คือให้ข้าวครั้งหนึ่งคือบุญคุณตลอดชีวิตนะครับ นะคนบางคน ยัง ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ความซื่อสัตย์นะครับมันเป็นคือมันคือความซื่อสัตย์นะครับสัตว์เลี้ยงน้องหมานี่เป็น เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์แล้วนะครับ ผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละพี่เล็กทำบุญกับคนไม่ขึ้น ให้ใจเขาไปเนี่ยคือ เขาไม่เคยเห็นบุญคุณนะเขาเห็นแต่เงิน นะครับเวลาให้เงินนะ ดีทุกอย่างเวลาไม่ให้เงินนี่คือเครียด ทุกวันนี้ได้เงินไปก็คือหายหัวเลยครับในเพื่อนสนิทผมนะครับ หนี้สินก็ไม่เคลียร์ให้ผมนะครับ ทุกวันนี้ผมก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะพี่เล็กเอ้ย ตอนเอาไปนี่รับปากดีทุกวันนี้หายหัวหายหัวมาสามปีแล้ว ไม่มีไม่ไม่ไม่มีความซื่อสัตย์กับผม ขนาดเพื่อนสนิทนะเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าเออก็ถือว่าเราเป็นเวรเป็นกรรมเราแล้วกัน เราก็หาใหม่แล้วกัน ถ้ามันได้คืนเราก็คง เดี๋ยวมันก็คงได้เองแหละล่ะพี่ เวรกรรมเป็นเรื่องของการกระทำนะครับใครทำกรรมอะไรก็จะได้กรรมแบบนั้นนะครับทุกคนก็ ไม่ต้องรอให้ไปสาปแช่งหรอกเขาบอกไม่ให้สาปแช่งมันจะเป็นเวรเป็นกรรม ก็ใครทำกรรมอะไรก็ได้กรรมนั้นแหละ ใครไม่ซื่อสัตย์กับผมก็ คุณก็จะได้ความไม่ซื่อสัตย์กับคนรอบข้างคุณนั่นแหละ เคยให้ใจคนแล้วแล้วโดนหักหลังมันก็เสียความรู้สึกนะครับ เราเป็นคนดีเกินไป ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโลก ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เอาไว้สอนลูกสอนหลานเราว่าเออคนอื่นก็คือคนอื่นแต่ถ้าใครที่ดีกับเราให้จำไว้นะลูกนะครับใครที่ดีกับเรานี่จำบุญคุณเขาไว้ ถ้าเรามีโอกาสตอบแทนบุญคุณเขาก็ตอบแทนนะครับ ผมเป็นคนไม่เคยลืมลืมบุญคุณคนนะ ถ้าใครทำดีกับผมผมก็ดีด้วยนะใครร้ายก็ร้ายด้วยนะทุกวันนี้ไม่มีแล้ว คนร้ายมาแล้วยืนอยู่เฉยๆอ่ะมันร้ายมาเราก็ต้องร้ายตอบครับ ถ้ามันต่อยเราหนึ่งหมัดเราก็ต้องต่อยมันสิบหมัดนะครับ ไม่เอาหมัดเดียวนะครับ ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะฮะสละเวลามา งานยุ่งไหมครับพี่ เก้าโมงสี่สิบแปด งานงานยุ่งไหม บ้านผมฝนตก เมื่อวานนี้ ตอนบ่ายสองผมนั่งเก็บเม็ดข้าวอยู่นี่แหละพี่ ฝนตกหนักมากเลย แล้วผมก็นั่งอยู่นี่แหละ ผมก็นั่งดู ฟ้าผ่าฟ้าร้องเมื่อวานนี้ตุ้ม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 อยู่ ผมก็ ก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็นั่งทำงานไปด้วยได้งานด้วย ก็นั่งเล่นทำไป เมื่อวานนี้ฝนตกปุ๊บยุงมา ยุงมาทันทีเลยก็ต้องไปเอาซอฟต์เวลมาใช้นะครับ เพราะว่าบ้านใกล้ป่าไง ก็ การมีการปลูกบ้านอยู่อยู่ไกลจากชุมชนมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ทุกคน ข้อดีก็คือเรามีอิสระนะครับ เราจะเปิดเพลงเสียงดังก็ไม่มีใครบ่นใครว่านะ เพราะว่าเราบ้านเราอยู่ไกลนะครับ เราอยากร้องเพลงตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่เกินสามทุ่มนะ ก็ไม่ได้เกินสามสี่ทุ่มนะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ไกลยังไงเสียงก็มันมันถ้ามันไม่ดึกมากมันก็ไปไม่ถึงหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ ข้อเสียข้อเสียของ อ่ะเออข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ความสงบครับ มันไม่มีรถมาวิ่งแบบกลางตอนกลางค่ำกลางคืนแบบวิ่งไปวิ่งมาเหมือนแบบบ้านใครที่อยู่ติดถนนใหญ่เนี่ย จะได้ยินเสียงรถวิ่งตลอดเวลา ใครที่มีใครปลูกบ้านติดทางหลวงอ่ะ ถนนที่มีการสัญจรอ่ะ ของผมเนี่ย ถึงเวลานอนก็คือเงียบนะครับ นะมันมีข้อดีก็คือความและได้ความสงบแล้วก็สันโดษครับ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ข้อเสียก็คือ หนึ่งก็คือ เวลาเขาประกาศอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าเราอยู่ไกล เวลาผู้ใหญ่บ้านประกาศประชาสัมพันธ์เนี่ย จะไม่ค่อยได้ยินอะไรกับใครหรอกพี่เล็ก เสียงมันมาไม่ถึง มันจะเป็นแว่วๆมา เราต้องออกไปอยู่หน้าบ้านแล้วจึงจะได้ยินว่าเขาประกาศอะไร นะสุดท้ายก็บางทีก็ ต้องต้องดูต้องต้องต้องถามพ่อว่าเขาประกาศอะไร แล้วก็บางทีก็ พ่อมาบอก อ่าข้อเสียอันนี้คือข้อเสียหนึ่งคือเวลาประชาสัมพันธ์ไม่ค่อยได้ยินมันไกล อีกข้อหนึ่งก็คือยุงครับยุง เราอยู่ใกล้ป่าก็จะมียุงป่าครับ มีจิ้งจกตุ๊กแกนะครับเราอยู่ใกล้ป่าจิ้งจกตุ๊กแกมันก็มากินแมลง จิ้งจกตุ๊กแกมันก็มาจากต้นไม้พอเราเปิดไฟมันก็มากินแมลงอยู่บ้านเรา มันก็เลยได้สัตว์ป่ามาเลี้ยงโดยที่ไม่อยากเลี้ยง <laughs> ยุงจิ้งจกตุ๊กแก เออพี่เล็กบอกว่าปลายเดือนงานน้อยลงแล้วจ้าพอจะมีเวลาว่างโอ้ยินดีด้วยครับพี่สาว ขอให้มีความสุขในการทำงาน ของพี่เล็กนี่มีเกษียณไหม หรือว่าทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะลาออกเอง มีเกษียณไหมอะของพี่เล็กอะ พี่พี่เล็กพี่เล็กบรรจุหรือว่าเป็นลูกจ้างเขา เออมันต้องถามแบบนี้สิถ้าบรรจุเนี่ยมันก็ต้องมีเกษียณอะแต่ถ้าเป็นลูกจ้างเขานี่ก็คือไม่มีเกษียณอะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเลิกจ้าง แบบจ้างต่อสัญญาอะไรประมาณเนี้ยมันมันต้องถามแบบนี้ ว่าว่าว่าบรรจุหรือว่าเป็นลูกจ้าง มีจ้า ก็ส่งกำลังใจให้พี่เล็กนะครับ ทำงานในหน่วยงานราชการมันก็ ทำงานในหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐ โรงพวกโรงพยาบาลมันก็ เจอหลากหลายสารพัดนะเนาะ เจอทั้งผู้ป่วยเจอทั้งคนปกติ คนป่วยเขาคือสุขภาพจิตเขาก็ไม่ค่อยดีบางทีเขาก็ สภาพจิตใจไม่ค่อยดี เอกชนนี่ เอกชนบรรจุทุกคนอืม ถือว่าเป็นงานที่มั่นคงเนาะพี่เล็ก เอกชนก็บรรจุ ก็เป็นเหมือน ความมั่นคงของชีวิตอะ ขอบคุณพี่เล็กนะครับที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนนะครับไลฟ์นี้แอดอดิศรว่าจะไลฟ์แค่สิบเจ็ดนาทีพี่เล็กเมื่อเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปเผื่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากเข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับแอดอดิศรก็ขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับบ๊ายบาย